ไหนดูดิมันเจ็บไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เอ๊ะ
แต่มันไม่เป็นไรนะ
แล้วตรงนี้เป็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้โทษนะโทษนะโทษนะไป ไม่มีนะ
ไม่มี มันไม่เป็นไรมันเป็นแค่ขา
เออ ร้องเพลงช้าๆดีกว่า เพลงเร็วไม่เต้นกันแล้ว
เออใช่
ดีแล้วดี ทุกคนทุกคนจงจงคิดว่าดีแล้วถือว่าฟาดเคราะห์เป็นแค่นี้
อ่า
ถ้าเป็นเยอะกว่านี้คือถ้าเกิดไอ้แหลมๆมัน มันขวดตรงเนี้ยมัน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 จะเป็นมากกว่านี้อันนี้ถือว่าดีแล้ว
แต่ดีแล้วที่ไม่ตกไปทั้งสองคนถ้าสองคนมันจะเจ็บหนักเลย
ถ้า เจ็บบอกเลยแล้วน้ำหนักแต่ละคนน่ะ
อ่า
อันนี้มันยังดีที่แบบดีที่เราทั้งสองคนมันกอดคอกันใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ลงแล้วมันก็ลังไว้
อ่า อ่า
ถ้าเกิด มันลงเต็มๆมันจะเจ็บกว่านี้คิดว่า
ใช่แต่มันไม่ไม่เป็นไร
เช็คดูตรงขาตรงอะไรเนี่ยมึงเป็นไหมไม่ใช่กลับไปแล้วนกพากูไปหาหมอหน่อยไม่ได้นะ
บอกว่า บางหันมึงอยู่เชิงเหล็กซื้อ
ยืนอยู่บนเหล็กเลย
ๆอ่า
ยืนอยู่เทิงเหล็ก ปุ๊บเอ้า โอ้ย
แต่ตามจริงคิดว่าตัวเองไม่ตกกันนะได้ยินเสียงว่าฮึม
ไม่
แล้วคราวนี้ก็ลอยมอง
กูคิดกูคิดกูคิดว่ามึงจะทำท่ายาก
ตกปะเนี่ย
กูคิดว่าแบบคิดว่ามึงทำอย่างเงี้ยคิดว่ามึงอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมึงก็ทำท่ายากมึงก็พับเพียบปั๊บลงไปอย่างเงี้ยแหม
อ่า
กูก็เลยหันมาอีกที กูหันมาอีกทีหนึ่งมึงเหลือแค่ครึ่งตัว โอ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้คือแค่แผลนิดหน่อย
ไม่หน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไร
ที่ยังไม่พิการ
ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าพิการน่ะ
ครับผมอ่าพิการแล้วคราวนี้
มันต้องมีคนเข็นรถเข็นใช่ไหม ไม่ไม่แต่ว่าถ้าเกิดกูลงไปกูอาจจะเจ็บเพราะขามันไง หลอดว่าไง อ้าวไม่เป็นไรเนาะ
ได้ครับ
เอ๊ะคำดูตรงขาตรงตูดตรงสะโพกเจ็บเป็นไหม
มันไม่เป็นไรมันแค่ไปโดนตรงขอบนิดเดียว
อืม
แค่นั้น